You ready? Let's go!
ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ
Yeah.
วันนี้นะจะมาเล่น Minecraft นะฮะ ในเอ่อ Match Mini Game นะฮะ ใน hide and seek นะฮะ ซ่อนแอบนะฮะ รู้สึกว่าจะได้เป็น Stone นะฮะ Block Stone อ่า อ่ะ รู้สึกว่าจะได้ดาบเลยนะฮะ แปลว่า เอ้า ต่อหน้าต่อตากูเลยนะ ไม่เกรงจงเกรงใจเลย ครับ ผมจะแอบตรงนี้แล้วกัน อย่าเห็น มาต่อหน้าต่อตาเลยฮะ อ่า รู้สึกจะโดนเจอหนึ่งคนแล้วนะฮะ <laughs> แต่เขาคงหาไม่เจอฮะ <coughs> อ่า ติดไฟแล้วฮะ เกมนี้ถ้า เอ่อ ใน แมตช์มินิเกมนี้ฮะ ถ้าเราโดนลาวาเนี่ย เอ่อ เลือดเราจะไม่ลดนะฮะ โอเค อืม คนหายังหาหนึ่งคนเหมือนเดิมนะฮะ เดี๋ยวผมจะ เอ่อ เดินไปดูเขาหน่อย โอเค ตอนนี้ถ้าเขาเห็นผมนี้ก็ซวยเลยนะ เอ้า สามคนแล้วเหรอ ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย ขึ้นไปด้านบนดีกว่าฮะ ผมว่าคงไม่เจอใครนะ บนนะ อ่า ไม่เจอใครอะ โชคดีอะ เดี๋ยวผมจะอยู่ตรงนี้แหละ ถ้าเขามาผมก็จะกระโดดลง อ่า อ่ะ อ่า โอเค อ่ะ ตรงนี้ดีกว่านะฮะ ถ้าใครมาปุ๊บ ผมกระโดดลงแล้วขึ้นขึ้นมาใหม่เลย อ่า นะครับ ตอนนี้คนซ่อนกันเก้าคนนะ คนหาก็สามคนนะครับ โอเค อ่า เขาอยู่ตรงนั้นแน่ ถ้าเห็นชื่อก็แปลว่าเป็นคนหานะฮะ แล้วเขาทำอะไรอยู่ตรงนั้นเนี่ย แป๊บหนึ่งครับ อ้าว <laughs> สองคนด้วย My God เนี่ยครับ ผมจะ เอ่อ รู้สึกคนนี้เขาจะไม่อยู่นะฮะ เอ้า มีหลายตัวเหลือเกินนะเนี่ย อืม ตอนนี้นะ คนหาก็สี่คนเหมือนเดิมครับ ตอนแรกสาม ตอนนี้สี่นะฮะ ถ้าเขาไม่อยู่แล้วแหละ ฉวยโอกาสนี้ เล่น อันติสตัน ไอ้เนี่ยบอกไม่อยู่ไง แม่งอยู่ ทำไมวะ นึกว่าไม่อยู่ จะตามนะเว้ย <laughs> เขาตามมา ตามไม่เลิกจริงๆ ขึ้น เอาอย่าเพิ่งตก อย่าเพิ่งตก สงสัยเขายังไม่รู้ว่าเราตก สงสัยจะขึ้นไปรอละ เอ้า แบตใกล้หมดละฮะ โอเคฮะ ขึ้นมาแล้ว เล่น สตาร์ทอันติ เออเป็นไงเล่าเป็นไงเล่า ยัง ยังเอออยู่อะ เว้ยฮะรู้สึกจะอ่ามีมีรู้สึกจะมีคนอ้าวไม่ขึ้นมาแล้ว เว้ยฮะ มีคนกำลังจะขึ้นมานะฮะ โอเคผมจะตีเขาให้ตกลงไปดีกว่า เล่นเล่นเล่น โอ้ย ตีทีเดียวลดสี่หลอดเลย my god โอ้ my god อย่าตาม หมุนรอบฉันหมุนรอบเธออืมหมุนหมุนหมุนใต้กระบองเพชรนี่แหละฮะ เนี่ยเจอคนละ เล่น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  อุ้ยมันลดแรงอะขี้โกงวะแม่งตีเทียวลดสี่หลอดเลย แค่ตอนนี้ได้แต่หนีอะ เอ้ยอย่าเพิ่งติดอย่าเพิ่งติดตอนนี้ ไป อย่าได้หวั่นไหว อ่ะมีคนอยู่เนี่ยเอ้ยกระตุก my god เนี่ยอย่าเพิ่ง เฮ้ยตรงนี้แน่นอนเอ้ย เฉียดฉิวอะเมื่อกี้เกือบตายละไอ้เข้าไปยังไงวะทางนี้เนี่ย รู้สึกจะมีคนตามอยู่ฮะต้องรีบขึ้นละรีบขึ้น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 เอ้ยมีคนตามจริงๆด้วยรีบขึ้น เฮ้ยขึ้นไม่ได้ละ ว่าเขากำลังตามมานะฮะ เอาไอ้เหี้ยมันดักขาพี่ มองไม่เห็นนะเอากระตุกอีกเออเจริญละ ปีอีกยี่สิบวิ ทำใจดีๆไว้ยี่สิบวิไอ้สัสยี่สิบ สิบห้าตามไอ้สัส อ๋อ เก้าแปดโอ้ย จะดักหน้าพี่เหรอไอ้สัส เจ็ด หกโอ้ยแปดเวลาเร็วๆนี้ รู้สึกว่าจะชนะนะฮะโอเคฮะเดี๋ยวด่านต่อไปผมจะเล่นในเอ่อโหมดของ Castle นะฮะ โอเคตรงนี้อีกหนึ่งร้อยแปดสิบวิผมขอตัดไปก่อนเลยนะครับ ตัดมานะฮะก็เอ่อได้มาเล่นในโหมด Castle นะฮะรู้สึกจะได้เป็น Oak Wood นะฮะเป็นไม้นะฮะโอเคผมจะรีบไปแอบดีกว่า คนนี้ก็เป็นไม้เหมือนกันนะฮะ ผมจะไปแอบกับเขานี่แหละ อ่าไอ้เขาไปไหนหรอ อันนี้เราจะไปแอบไปแอบกับพวกเขาฮะ โอ้โหไปแอบอย่างนี้ได้เลยเหรอ อ่าเอ้าขึ้นไปไม่ได้ฮะ เอ้าติดอีกโอ้ว่าจะแอบด้วยสักหน่อยครับ เขาไปแล้วฮะ ไปแอบช่างเขาฮะเราจะเราก็แอบที่ของเรามั่งฮะ โอเค อ่า <laughs> มี มีต้นนู้นอยู่ด้านบนหนึ่งตัวนะ อ่า ผมจะรีบไปแอบละ แต่ไม่รู้ว่าจะแอบตรงไหนดีเนี่ย เป็นไม้ก็ลำบากเงี้ย <laughs> ไอคนนี้ก็ลำบากอะเดินไปทั่วหมดเลย อ่ะผมว่าจะไปแอบข้างในดีกว่า แอบข้างนอกเบื่อละ เนี่ย อืม โอเค ผมจะเข้าไปข้างในนี้แหละ หูเห็นชื่อชัดๆเลย โอเค ผมจะเปิด อ่า เข้าไปแอบข้างในฮะ เอ้า ข้างในก็ไม่มีไม้อีก เออ โอเคครับ อ่า อ่า ผม ผมคิดละว่าจะแอบตรงไหนอะ คิดได้ละ โอเค ผมว่าจะไปแอบตรงนู้นนะฮะ <laughs> เอ้ย เขามองเห็นปะวะ คิดว่ามองไม่เห็นนะ เฮ้ย มันจะแอบ เอ้ย อะไรวะ เสียงเปิดประตูวิว เอ้ย นี่ฮะ แอบตรงเนี้ย น่า น่าจะเจ๋งสุดครับ เดี๋ยวผมจะแอบตรงนี้แหละ มีคนบอกให้ฆ่า The Seeker นะฮะ คือให้ฆ่าไอ้พวก เอ่อ ผู้หานะฮะ แต่ผมคิดว่าเป็นไอเดียที่ไม่น่าจะ work ฮะ เราตีมันหนึ่งหลอด มันตีเราสี่หลอดฮะ <laughs> สี่คนก็ไปตีสามทีตายอะ ไม่เอาดีกว่า โอเคผมแอบตรงนี้แหละ ถ้าปุ๊บมีคนเดินเข้ามาผมกระโดดลงไปเลยแหละ อ่า ก็จะตีเขาอย่างเงี้ย ตึงนึงนึง นะฮะ คนหามีสามคนแล้วฮะ คนซ่อนก็มีเจ็ดคนแล้วฮะ เฮ้ย ชื่อแว่วๆ ชื่อแว่วๆ อ่า เขาไม่ได้มาทางนี้นะฮะ รู้สึกจะไม่ได้มาทางนี้ ผมจะแอบตรงนี้แหละ โอเคฮะ คนซ่อนมีหกคนแล้วนะฮะ เวลาก็ยังเหลือประมาณร้อยสี่สิบกว่าวินะฮะ เวลานี้เหลือเฟือเลย อืม เอ้าทำไมคนมันลดขึ้นเรื่อยๆนะฮะ ตอนนี้คนหามีสองคนแล้วนะฮะ คนซ่อนก็มีห้าคนนะครับ รู้สึกคนมันลดขึ้นเรื่อยๆไงไม่รู้ คิดไปเองฮะ อาจจะคิดไปเอง นะครับ ผมจะ เอ้า เอ้ย สัส ไอ้เหี้ยมึงอย่าเล่น กดผิด ไม่ก็ อย่าเพิ่งตามนะ ไม่มาผิดที่ อะไรวะเนี่ย สวยซ้ำสวยซ้อน สวยซ้ำสวยซ้อน ขึ้น เล่น ขึ้นมาเซ ตีให้ตกเลยแม่งเอ้ย ไม่ทันนะ แหลกฮะ แหลกก่อน โอเคฮะ ตอนนี้ก็ เอ่อ มีผู้หาอยู่สี่คนแล้วนะฮะ เมื่อกี้ไม่น่ากดผิดเลย เออ ครับ ผมน่าจะจำได้นะว่ามีใครแอบตรงไหนนะ เอ๊ะ แต่ว่าครั้งนี้มองไม่เห็นเลยฮะ ว่าใครแอบตรงไหน คิดว่าน่าจะแอบข้างหลังนี้แหละฮะ เมื่อกี้กระโดดไปเจอเต็มหน้าเลย ครับ อ่า ตรงนี้ไม่มีนะฮะ อืม โอเคครับ ไม่มีใครตรงนี้เนี่ย เพราะว่าอยู่ข้างนอกกันหมดละ ไม่ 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 ไม่น่าจะมีใครแอบข้างในนะ อ่า ตรงนี้ฮะ หนึ่งตัว เล่น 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 อ่า ตอนนี้ เอ่อ สามคนแล้วนะฮะ ค้นหา อ่า ตรงนี้คิดว่าน่าจะไม่มีใครแอบตรงนี้นะฮะ โอเค อ่า แล้วก็ อืม แถวนี้ไม่น่าจะมีใครนะฮะ เพราะว่าบล็อกมัน เนี่ย ไม่มีใครจริงด้วยนะฮะ โอ้ย ที่ยากเลยฮะ มีคนซ่อนแค่สองคนนะครับ เวลาไม่ต่ำกว่าสามสิบวินะฮะ ว่าแพ้แล้วแหละ โอเคฮะ บล็อกตรงนี้เหมือนเดิมหมดฮะ เวลาเหลืออีกแค่สิบวินะฮะ เอ้า โอเค เก้าวิฮะ โอเค จบเกมครับ อ่า โอเคฮะ ก็ไม่ชนะนะฮะ ครับ ก็ เอ่อ ขอลากันแค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะ แล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
君と夏の終わり、将来の夢、大きな希望を忘れない。じゅうねんごのはちがつまた出会えるの信じて。